สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบ
สิบหก
ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันนางสาวยิสมี กุโนเม นักวิชาการแรงงานเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ
วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ สาขานราธิวาส โดยมีนายไพโรจน์ จริตงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ
ในวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ดำเนินการมอบเกียรติบัตรให้แก่สถานประกอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน จำนวน สอง แห่ง โครงการโรงงานสีขาว จำนวน ห้า แห่ง โครงการสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัดจำนวนหนึ่งแห่ง และมอบใบประกาศเกียรติคุณแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีจำนวนหนึ่งแห่งค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดำเนินการมอบเกียรติบัตรให้แก่สถานประกอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการโรงงานสีขาวจำนวน สาม แห่ง และมอบใบประกาศเกียรติคุณแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีจำนวนหนึ่งแห่ง และในเวลาเดียวกัน นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้ นายซอฟวันอาเว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าสอบข้อเท็จจริงจากวิศวกร โครงการก่อสร้างบิ๊กซีนราธิวาส กรณีลูกจ้างบริษัทฟลอยด์จำกัด เกิดอุบัติเหตุจากเครื่องเชื่อม พี วี ซี ไม่มีแผ่นไมก้า ทำงานผิดปกติ ขณะลูกจ้างผู้เสียชีวิต ตำแหน่งผู้จัดการโครงการ กำลังควบคุมผู้รับเหมาระบบงานสุขาภิบาล และพบว่าเครื่องเชื่อมท่อ พี วี ซี ไม่เกิดความร้อน จึงทำการทดสอบโดยการใช้มือจับไปที่กระบอกเหล็กของเครื่องเชื่อม ซึ่งมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านทำให้เกิดไฟฟ้าช็อต เพื่อนร่วมงานจึงได้รีบนำไปส่งโรงพยาบาล และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาเที่ยงคืน สองนาที ซึ่งพนักงานตรวจความปลอดภัยจะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นายพงศักดิ์แสงสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสถานประกอบกิจการธนาวิทย์ฟาร์ม มีลูกจ้างจำนวน สิบเอ็ด คน รวมทั้งส่งเสริมแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี และส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการผลการตรวจพบว่านายจ้างไม่จัดให้มีข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ทะเบียนลูกจ้าง และทะเบียนการจ่ายค่าจ้าง ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำแนะนำและจะมีคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป
ปิดท้ายการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ด้วย รายงานการตรวจเรือประมงที่แจ้งเข้าออกระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เรือเข้าทั้งหมด สามสิบสาม ครั้ง ลูกเรือรวม สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นสัญชาติไทย สองร้อยหกสิบหก คน กัมพูชา หนึ่ง คน และเมียนมา แปด คน เรือออกทั้งหมด สามสิบเจ็ด ครั้ง ลูกเรือรวม สองร้อยแปดสิบสี่ คน เป็นสัญชาติไทย สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน กัมพูชา หนึ่ง คน และเมียนมา แปด คนค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ